ถ้าทุกคนนึกถึงประเทศอินโดนีเซีย ทุกคนนึกถึงอะไรก่อนคะ บางคนอาจจะนึกถึงบางอย่าง หรืออาจจะนึกไม่ถึงเลย และวันนี้ค่ะ วิอยู่ที่บันดุง
As we fly out of the clouds. Baby, I don't mind the weight of your troubles. You can let us fall into the unknown, just so you don't ever stop.
บันดุงเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ สี่ ของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งก็มีประชากรหนาแน่นเลยทีเดียว เต็มไปด้วยธรรมชาติที่โอบล้อมไว้ แม่น้ำรวมถึงภูเขาไฟค่ะ และแน่นอนมีภูเขาไฟบางที่ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือยังเป็น Active volcano นั่นเอง และในวันนี้เราจะไปที่ Tangkuban perahu ภูเขาไฟที่มีชีวิตในบันดุงอินโดนีเซียค่ะ วิออกจากจาการ์ตาตอนตีสามค่ะ ถึงประมาณเจ็ดโมงเช้า ใช้เวลาสี่ชั่วโมงค่ะ ถึงแล้วเราแวะกินโจ๊กเป็นอย่างแรกเลยค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น แต่ว่าแดดแรงนะคะ มาเลยค่ะ โจ๊กพื้นเมืองอินโดใส่ไก่ใส่เครื่อง กาแฟดำร้อนๆค่ะ รับอากาศหนาวกัน ถึงแล้วนะคะ ภูเขาไฟ Tangkuban perahu ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ภูเขาบันดุงค่ะ วิยังไม่ได้อ่านชื่อว่าคือที่ไหน นี่เลยบรรยากาศ แล้วก็จะมีบันไดให้ขึ้นไปค่ะ ข้างบนนู้นเลย ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน ท็อปปี้ หมวกนะคะ เป็นหมวกขนสัตว์ มีน้องแมวด้วย น่ารักมาก ถ้าใครสนใจก็สามารถมาซื้อได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นบันไดกัน เย้
Here from here.
สวยมากทุกคน กะ เป็นทางตามที่วิเดินมานะคะ มีโขดหินเยอะมาก วิเลยต้องมองทางบ่อยมากๆค่ะ กลัวลื่น เพราะว่าที่วิใส่เป็นรองเท้าแตะ แล้วก็มีความเหนื่อยค่ะ ทำให้วิเงียบๆไปเลย
Kalau ini kalau
ตรงนี้พี่เขาเขาจะทำข้าวโพดปิ้งนะคะ นี่น่ากินมากเลย เหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ ขึ้นมาไม่สูงเท่าไหร่แต่เหนื่อยก่อน
Oh, rebus ya ada ya? Rebus ada. Satu berapa? Rebus saya rebus deh. Rebus? Yang panas ya? Yang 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 muda, yang tua. Iya. Mau nggak? Yang yang gede, yang muda ya.
วี your mom call me.
Come, come, come. Wendy mau yang mana?
อ๋อ can can masuk video.
Mama belum.
อันนี้เป็นพี่นะคะ ช่วยถ่ายรูปให้แบบน่ารักมาก
Kak, kayak
ใจดีมาก
Thailand,
Iya, Thailand.
Thailand ya.
Wendy mau yang mana?
อ่ายัง ยัง mana bagus.
Pilih sendiri mau yang mana? Pilih apa?
Bentar ya.
Ini kamcao, ini kapal kak Wendy, oh mama mau ya?
Nah, kalau kapal gini, Kak.
Enggak apa-apa. Ini kapal tiga, mama main samca oh.
Kapal, kalau kapal gini.
พี่เขาซื้ออะไรนะ ขายกำไรเนาะเราก็ซื้อ ช่วยกัน
Lu yang gede punya biru yang kecil.
Iya, coba.
Gue mau beda sendiri, gue gak mau sama mama.
Coba jenis ya.
Muat, tinggal ditarik.
Muat, Kak, itu muat. Ya.
โอ้
Coba.
โอ้สวยมาก
Kasih nang kioi, kioi aja bang.
<laughs> นี่มามา
Kalau suka yang bulat,
Biasanya kan kita boleh turun ya, udah nggak boleh turun ya.
oh, udah nggak boleh sih.
อ๋อ พี่เขาแบบอาสา
Sekarang radius satu koma enam meter udah berat.
แนะนำแล้วก็ถ่ายรูป ให้
Oh, jadi
ไม่ได้ขอไม่ได้
di sini-sini aja ya?
แบบขอเงินหรืออะไรเลยนะคะ
Iya,
เราก็เลยต้องช่วยเขาซื้อ นิดนึงเป็นน้ำใจค่ะ
ada satu lagi yang bisa turun.
Di mana?
Kawah Domas. Yang bisa rebus telur.
Oh, kayak kayak begini.
ว่าแล้วก็เดินขึ้นกันต่อค่ะทุกคน ปวดขาแล้วอ่ะ โอ้วิวสวยมาก
Ya, dari sini mah bagus ya. Awas hati-hati.
ตรงนี้นะคะก็จะมีพวกควันลอยมาด้วย แล้ววีก็จะได้กลิ่นเหมือนพวกกำมะถันนิดๆนะคะ กลุ่มแก๊สที่เราเห็นลอยอยู่แบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าภูเขาไฟนี้สามารถประทุได้ค่ะทุกคน ก็คือยังมีชีวิตอยู่หรือ Active volcano ที่วีพูดไปตอนต้นคลิป ซึ่งการประทุของที่เนี่ยค่ะ ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าที่นี่บันดุงเคยเป็นเมืองแห่งทะเลสาบค่ะ แล้วหลังจากการปะทุของภูเขาไฟค่ะ ทำให้พื้นดินทับถมกันจนกลายเป็นพื้นที่และมีสิ่งปลูกสร้างมากมาย และมีประชากรหนาแน่นอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าภูเขาไฟที่นี่ประทุ ห้าร้อย ปีต่อครั้งค่ะ หลังจากที่เราสัมผัสบรรยากาศของภูเขาไฟจนอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตรงนู้นค่ะ นู่นเลย สีฟ้าๆนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวถ่ายรูปแล้วก็เดินลงกันค่ะ
You want take this picture or not?
In where? Oh, can. Batas Kunjungan. นี่ยังไม่เชื่อเข้าไปถ่ายรูปแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศสงบมากค่ะที่นี่ อากาศเย็นสบาย มีแดดแต่ไม่ร้อนค่ะ ร่มรื่นมากๆ
Dua, tiga.
แล้วคือเด็กๆที่อินโดน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะทุกคน นี่เป็นแค่บางส่วนนะคะที่กล้ามาขอวิถ่ายรูป เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ แต่เขาพูดเหมือนประมาณว่า photo photo แบบนี้ค่ะ แล้วตอนแรกเราไม่เข้าใจ แต่พี่ staff ที่มาด้วยค่ะ บอกว่าเขาขอถ่ายรูป เราก็เลยเฮ้ย เราเราดีใจอ่ะ เขาตั้งใจพูดภาษาอังกฤษกับเราเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเตรียมตัวเดินลงกันแล้ว หลังจากที่มีน้องๆมาถ่ายรูปด้วย จากนี้นะคะเราก็นั่งพักกันค่ะ เรื่องของน้องที่อินโดอะค่ะ วิยังรู้สึก appreciate เขามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความกล้าหาญมากที่จะเข้ามาคุยกับชาวต่างชาติอย่างเรา จากการถามอายุอะค่ะ อายุประมาณ สิบห้า ปีเองค่ะ อันนี้เป็นจาสุเกะค่ะ แล้วก็กู้ชงไทกูนะคะ ซื้อเป็นเข็มกลัดค่ะ หินของที่นี่ ไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากภูเขาไฟหรือเปล่านะ วิจำไม่ได้อะ แต่ว่าวิเลือกสีแดงมาสวยมากๆค่ะ ไปค่ะทุกคนเดินลงกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่แดดร้อนมากๆแล้วค่ะ มองทางอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าแดดส่องตา อีกอย่างหนึ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ขั้นบันไดก็จริงค่ะ แต่หินที่อยู่อะค่ะมีเศษกรวดหินเล็กๆด้วยทำให้เราลื่นง่ายมากๆ ง่ายกว่าข้างบนค่ะทำให้เราก้มหน้าก้มตาจนบางทีเราลืมช็อตดีๆไปเลย เดี๋ยวไปดูนะคะว่าวิลืมอะไรไป เสียดายมากๆค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะตอนนี้ไม่เหมือนตอนเช้าที่เรามา ตอนเช้ายังคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้เยอะเลย มีเด็กๆมาทัศนศึกษาด้วยนะคะ ที่มาขอวิถ่ายรูป
First name is Messi.
ข้างหน้า where we go?
I think another spot.
โอ้ ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าคือที่ไหน
เป็นที่ข้างบนนั้นเลยค่ะ ขึ้นอีกรอบค่ะ
ชมวิวอีกแล้ว อากาศเย็นนะคะ แต่ว่าแดดร้อนมาก ตามสไตล์ภูเขา
Gunung, Pak. Silakan, Kak. Ini kanggo sirkulasi darah kalau ada kejadian apa? Ini kasih kayu.
แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นเด็กที่มาทัศนศึกษาค่ะ ที่เห็นเสื้อเหลืองๆคือเป็นนักเรียนนะคะ มาทัศนศึกษาที่นี่กัน
Simul boleh buahnya. Buah ada, buah ada.
ถ้าใครมองทันนะคะ เมื่อกี้มีกลุ่มน้องๆบ๊ายบายให้กล้องด้วยค่ะ แล้วคือวิมองแต่ทางเลยค่ะ
ต้องเดินระวังมากๆค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างลื่นแล้วก็มีหินด้วย Let's go <laughs> Let's go Let's go <laughs> น้องๆเขินค่ะแซวน้องๆให้น้องๆเดินมาด้วยกัน
ยังไม่รู้ตัวอีกค่ะสองครั้งแล้วเขาบายบายให้ โอ้ยเสียดายมากไม่ได้คุยกับน้องๆเลย ที่หันไปอะค่ะ เพราะว่าเห็นน้องเขายิ้มๆแล้วก็หัวเราะกันก็เลยอยากคุยกับน้องๆด้วย แต่ไม่คิดว่าน้องๆบายบายให้เราก่อนหน้าสองรอบแล้วอะค่ะ เสียดายมาก แล้วคือวีกลับมาดูกล้องแล้วค่ะถึงเห็น นั่งตัดอยู่ก็ยังรู้สึกประทับใจกับน้องๆเขามาก ทั้งสองกลุ่มเลยนะคะ แล้วก็กับหลายๆคนที่ไม่กล้าเข้ามาคุยกับวิ และในคลิปนี้ค่ะวิจะเอาไปโพสต์ใน YouTube เพื่ออยู่ในความทรงจำของวิค่ะ
And then where we go?
I don't know.
Why?
Do you want to buy for your mom?
When when gonna give them next year?
Yeah. Or buy another bag.
Should we?
I don't know. Just depend on you want. Your mom like or not?
Like my mom like this kind of bag.
Which type?
ตกลงกันได้แล้วนะคะ ริชกับมิเชลอยากซื้อของฝากที่ระลึกไปให้แม่วิค่ะ แต่วิจะกลับไทยปีหน้า เพราะฉะนั้นก็เก็บไว้ที่บ้านรอปีหน้าได้เลยค่ะ แม่ต้องดีใจแน่เลย มีหลายร้านมากๆนะคะที่ขายไม่แน่ใจว่าเป็น signature หรือเปล่า แล้ววิก็จำราคาไม่ได้ด้วยค่ะ ไม่แพงนะคะ น่าจะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ ทำจากผ้าทั้งหมดรวมถึงดอกไม้ที่เห็นด้วย unique มากๆค่ะ หลังจากนี้เราจะไปพักผ่อนที่ข้างบนแล้วนะคะ ที่เรากำลังจะเดินไปค่ะ
As we fly out of the clouds. Baby, I don't mind the weight of your troubles. We can let us fall into the unknown. Just so you don't ever stop to wonder. No, I don't know how to ease your sorrow. We can let us fall into the unknown. Just so you don't ever stop to wonder. Baby, I Don't mind the weight of your troubles, and maybe I can carry some of it. We can let us fall into the unknown, just so you don't ever stop to wonder. No, I don't know how to ease your sorrow, but I know there's a better tomorrow. We can let us fall into the
กี้นี้ริทกับมิเชลซื้อกระเป๋าไปฝากให้แม่วินะคะ แล้วตอนนี้หม่าม้าก็จะซื้อให้ค่ะ หม่าม้านี่ชอบนึกถึงแม่วิเวลาไปเที่ยวที่ไหนค่ะ รวมถึงป๊าป๊าด้วย จะชอบคิดถึงค่ะ แล้วก็อยากซื้อของไปฝาก วันนี้ก็ได้ไปหนึ่งใบค่ะ แม่วิได้สองใบเลยนะ วันนี้วันนี้วิยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> ความน่ารักของครอบครัวนี้ค่ะ ที่คอยคิดถึงครอบครัววิอยู่ตลอด แล้วก็ไม่เคยทำให้วิเหงาเลย ดีใจมากๆ
Mama, yang mana pilih?
Sama aja, ya.
Sama aja.
Enggak. Tapi ini bagus loh.
Ini ini bagus.
Iya.
Eh, eh ini ini.
Nah, kalau kalau ini polyester,
Ini aja.
Ya.
ini polyester, warnanya ini terang, ini beda.
Kalau itu, ya, ini aja.
Oke.
Suka-suka dia pakai yang mana.
Ya.
Ini aja.
Tambah lagi.
Udah.
เตรียมฮาริปาเกะ
Ya.
สรุปว่าได้เป็นสีน้ำเงินไปให้แม่นะคะ
Iya, memang.
อืม
ร้านอื่นๆก็จะขายคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีหิน มีแร่ มีของเล่นค่ะ ขายหมวก
Nih, ah, hitam boleh. Hitam lai tak juta tak. Hitam bagus ya? Bagus hitam. Hitam
ตอนนี้ก็ได้หมวกปกป้องใบหน้าตัวเองแล้วนะคะ เวลาไปเที่ยวขึ้นเขาไม่เคยมีหมวกเลยค่ะ ตั้งแต่มาอยู่อินโดนีเซีย น่าจะได้ไม่ดำเนาะ จากราคาเท่าไหร่อ่ะ How much before the first price?
Bagian kia aja lah.
Fifty-five.
ห้าสิบห้า
I
ห้าหมื่นห้ารูเปีย เขาลดให้เหลือ อ่า สี่หมื่นรูเปีย ก็ประมาณแปดสิบ ถือว่าราคาโอเคอยู่นะคะ
เอาไปงั้นที่ไว้มาไว้ที่ก่อน
ริดกับ แม่ค้าต่อรองกันได้ก็โอเคเลย ราคากลาง
นั่นร้อยอ่อนจัง
ปังเวอร์ไม่ร้อนแล้ว แต่ว่าหน้าดำมาก Do you understand ปังเวอร์ I let you guess what is that.
Masuk ke dalam nih. Ini pa apa poy?
Over hot.
Hot.
Poy ini pa weh.
หลังจากนี้ก็มาเติมพลังกันที่ร้านอาหารพื้นบ้านอินโดค่ะ พื้นบ้านจริงๆค่ะทุกคน มีเป็นไก่ตัวเล็กๆ ให้เราเลือกว่าจะทอด หรือจะเป็นเต้าหู้หรือจะเป็นปลา วันนั้นวีเลือกเป็นปลาทอดค่ะ ปลาตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ วิกินคนเดียวเลย และแน่นอนค่ะ ตอนนี้เพิ่งครึ่งวัน วิไปเติมพลังก่อนก่อนจะไปต่อ ทุกคนติดตามวิได้ที่ อี พี สอง นะคะ บันดุงมีหลายอย่างน่าเที่ยวมากเลย แล้ววิก็เจอผู้คนน่ารักน่ารักค่ะ วิตกหลุมรักบันดุงไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ